ครับแม่เอาอันนี้ถุงไปห่อห่อหยังครับแม่
ห่อบักม่วง
ห่อมะม่วงเนาะห่อห่อแล้วมันดีจั่งใดครับ
มันหน่วยมันสีเหลืองเลย
โอ้หน่วยมันสีผิวมันงามแม่นบ่
ค่ะสีงามมัน
ครับต่างต่างกันแนวใดถ้าเกิดเราบ่ห่อแม่
มันเขียว
โอ้มันสีสีเขียวมันสิบ่งาม
สี บ่
แล้วก็มันมีหนอนนำบ่ถ้าเกิดว่าเราบ่ห่อ
บ่ แมงวันทองก็บ่ลง
เออแมงวันทองกับบ่ลงนี่คือข้อดีเนาะ
ค่ะ
ครับบันถุงถุงนี่เขาว่ามันเก็บได้รุ่นสองรุ่นมันแม่นบ่ครับแม่
อันถ้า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 เขาเก็บดีบ่มันถือฝนมันก็มันได้อีกรุ่นเดียว
อ๋ออีกรุ่นหนึ่ง
เออ
อืมแสดงว่าปีนี้เราก็ซื้อปีหน้าเราบ่ได้ซื้อล่ะ
บอก็ซื้อคือเก่าข้อยก็มาซื้ออยู่นี่แต่ว่าซื้อซื้อแล้วก็ปีหน้ามันบ่พอเขาก็มาซื้ออีก
อืม อ๋อ ครับ เออเราก็มาซื้ออีกแต่ว่ามันใส่ได้ปีหนึ่งมันใส่ได้สองปีเนาะแม่เนาะครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะมันใส่สองปี
แม่เพิ่นปลูกแม่ปลูกอยู่อันนี้แม่ห่อมะม่วงหยังแหน่
ดอกม่วงงามเมืองยากับมหาสนุก
อ๋อมหาชนกด้วย
ถ้ากินดิบถ้าเขาเก็บไปมุมมันเอามาสับกินเหลนมันสิมัน
อ๋อสิมันครับผมตัวนี้ก็เป็นลูกค้าที่มันซื้อถุงห่อผลไม้เนาะแม่เนาะ
มันสิมัน ค่ะบานนี้ก็ ถ้ามันสุกมันก็กินสุกได้มันหวาน
อ๋อมันหวาน
หวานแบบที่ว่าหวาน
ครับ
หวานพอดีนะ
อืม
สำหรับพวกเป็นโรคเบาหวานมันยังมันสิกินได้ตลอด
ก็กินได้อ๋อครับบ่น้ำตาลบ่ขึ้น
กินได้ บ่
ครับตัวนี้เป็นลูกค้าร้านสบายดีชอปที่เพิ่นมาซื้อถุงคาร์บอนเนาะแม่เนาะถุงห่อมะม่วงนะครับแม่ครับแม่ก็มาซื้ออยู่นี่ประจำเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะมันซื้อ
ซื้อซุปีแมันบ่ครับปีกายก็มา
ซื้อทุกปีที่ตายนี่ซื้อไปอันซื้อไอ้อองมันบ่ทันลงนั่นนะ
อืมครับ
บ่ทันได้ลงอันนี้ก็เลยซื้อไป
เพราะตอนนี้เป็นสมาชิก
บ่ห้าร้อย
ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับแม่ก็บอกพี่น้องเขานำนะครับอยู่อยู่นี่มันมีถุงห่อมะม่วงนำ
ค่ะ อืมเพิ่นฮู้อยู่อันอาเพิ่นก็มาซื้ออยู่นี่เพิ่น
ครับผมอ่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆครับขอบคุณครับ